รับอะไรบ้างคะ บ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เสร็จงาน หลวงก็มางานราษฎร์ วันนี้มาเช็คปลาก่อนว่าปลาเป็นยังไง นี่ ตู้แช่สะอาดเรียบร้อยดี เหลือสักประมาณ100 โลได้100 กว่าโลสวยไหม ปริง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  ไฮแดดเดียวอันนี้อันใหม่แล้วนะคะ อันนี้เป็นบาร์โค้ดใหม่แล้วค่ะ ถ้าสนใจยิงบาร์โค้ดในนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะบอกไป ใน IG นะคะ พรุ่งนี้ใครสนใจสั่งได้เลยค่ะสดสดปลาเนื้อสวยๆเนื้อแห้งๆแล้วฟรีซสุญญากาศอย่างดีนะจ๊ะที่รักจ๋า นี่เป็นน้ำแข็งเลยนะฮะ พอได้มาเราก็จะฟรีซแบบนี้เอาเป็นว่า พรุ่งนี้ ตอนเย็นอาจจะต้อง เอาปลา มาแพ็ค แต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานก่อนนะคะแล้วก็กลับมาแพ็คปลากัน แล้วถ้าใครสนใจออเดอร์นะคะออเดอร์ได้เลยนะคะสนใจออเดอร์มาได้เลยกับสินค้าไฮแดดเดียวมีอะไรบ้างหลายคนถามก็จะมีปลานิลแดดเดียว2 กิโลพร้อมส่งในกรุงเทพ340ค่ะแล้วถ้ารับแบบทอดก็กิโลละ200บวกค่าส่ง50 บาทเป็น250แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาร้าของ แม่คนสวยของดิฉันนะคะ ทุกคนบอกว่าทำไมต้องเรียกแม่พันปีมาเรียกมานานแล้วแต่ตอนนี้ เมื่อก่อนนี้เมืองไทยยังไม่มีพระพันปีตอนนี้มีแล้วพยายามจะเลี่ยงแต่ทุกคนก็ยังติดเรียกแม่พันปีแม่พระพันปีเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเราเลี้ยงได้เราก็อยากจะเลี้ยงแต่ทุกคนพูดจนติดปากแล้วก็มี ปลาทูสูตรสมุนไพรกำลังห่อกันอยู่แล้วก็มีหมูแดดเดียวนะคะแล้วก็มีไส้กรอก เดี๋ยวจะพยายามสนใจไอ้นี่ไปเรื่อยๆ ถ้าใครสนใจค่ะจะพยายามไลฟ์สดแล้วก็ให้ดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ในบายไฮแดดเดียวนะคะสนใจติดต่อได้เลยค่ะ 090-1177177 นะคะแล้วก็ add LINE เลย add LINE ไม่ต้องมามีแอดข้างหน้านะคะพิมพ์เลยนะคะตัว H H ฮ่องกงตัวใหญ่แล้วก็ HIARPA Hi Arpa88 นะจ๊ะที่รักจ๋า ตอนนี้ถ้าใคร ออเดอร์มาตอนนี้เดี๋ยวให้รอรับเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ